BYD Dolphin ปรับความแรงได้ถึง สาม ระดับ ปรับยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ มาพบกันแล้วครับกับผมแม็ก BYD สระแก้วนะครับวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายในเรื่องของโหมดการขับขี่ทั้ง สาม โหมดให้กับลูกค้าที่ใช้ Dolphin อยู่นะครับว่าแต่ละโหมดการขับขี่นะครับมันใช้งานยังไงนะครับใช้งานช่วงเวลาไหนและก็แตกต่างกันยังไงนะครับโหมดแรกนะครับจะเป็น Eco Mode นะครับ Eco Mode นะครับก็คือโหมดที่ประหยัดพลังงานมากที่สุดนะครับ อารมณ์การขับขี่แบบนุ่มนวลนะครับสบายๆนะครับเหมาะสำหรับเวลาเราใช้รถในเมืองนะครับที่มีสถานการณ์รถติดๆนะครับในโหมดที่สองนะครับ normal mode นะครับก็คือจะเพิ่มอัตราการเร่งมาอีกหนึ่งระดับนะครับเพิ่มความแรงมาอีกหนึ่งระดับนั่นเองนะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่เดินทางไกลนะครับแล้วก็ต้องการใช้ความเร็วสูงๆนะครับสำหรับโหมดที่สามครับโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับตัวโหมดสปอร์ตตัวนี้นะครับก็คือเป็นโหมดที่แรงที่สุดนะครับตัวนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ขับรถเร็วๆนะครับแล้วก็ต้องการอัตราการเร่งดีๆนะครับไม่ว่าจะเร่งแซงกระชั้นชิดนะครับหรือใช้ความเร็วสูงๆนะครับที่ต้องการทำเวลานะครับ